จ้ามื้อนี้SawEsanBanthungจ้าสิพากินบักลิ้นฟ้าเนาะค่ะ กินบักลิ้นฟ้าดิบหรือเขาสิเอาน้ำไปย่างก็ได้ค่ะย่างไฟเพื่อที่จะมากินกับแจ่วกับลาบเนาะจ้า จ้า อันนี้ลักษณะการเอ่อซอยซอยได้จ้าซอยเพื่อเขาที่จะเอาไปกินกับแก้วเนาะจ้า มันก็จะมีรสขมนะคะแต่ว่าข้างล่างรสขมนี่ผู้เฒ่าโบราณนี่เพิ่นมักมักค่ะ คนที่เพิ่นกินกับลาบกับก้อยนี่เพิ่นก็ว่าขมอำลำพอดีอะจ้ะ อืมคือลักษณะการซีซอยเขาจะไปกินกับแจ่วนะคะ นี่คือเขากินดิบจ้ะอ่าที่นี่เขาก็จะได้เอาไปย่างไฟเนาะค่ะอีกส่วนหนึ่ง ที่ย่างไฟเผาไฟเพื่อที่จะมาได้มากินกับแก้วเนาะค่ะมันก็จังอ่าสิเพิ่มความหอมความกลมกล่อมเข้าไปอีกจ้า จ้าเนี่ยคือหมากลิ้นฟ้าเนาะค่ะที่เขาเอามาเผาเพื่อเขาจะได้ไปกินกับแจ่วจ้า อ่าเมื่อเขาเผาลิ้นฟ้าแล้วเนาะค่ะเนาะเขาก็สินำมาล้างจ้าล้างส่วนที่มันเป็นดำออกเนาะจ้า ล้างทำความสะอาดแล้วเขาก็ได้ไปหั่นเนาะค่ะ จ้าเมื่อเขาเผาลิ้นฟ้าแล้วเนาะค่ะเขาก็มาหั่นเนาะค่ะเพื่อเขาที่เตรียมกินกับแจ่วเนาะจ้า ความขมมันก็ยังคงเหลืออยู่เนาะจ้า แต่ว่าอ่ามันกินมันเขากินกับแก้วเป็นผักกินกับแก้วนี่ก็แซ่บอยู่จ้า ผู้มักขมเพิ่นก็ว่าแซ่บเนาะค่ะเนาะ จ้าหมักลิ้นฟ้าเนาะค่ะที่เขาเผาแล้วแล้วก็เอ่อเขาจะกินดิบเป็นเอ่อกินกับแก้วเนาะค่ะก็เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว อ่านี่ก็เป็นอาหารของคนอีสานค่ะที่กินกันแบบง่ายๆกับแจ่วพริกสดเท่านั้นค่ะ แจ่วพริกเอ่อแดงสดจ้า เข้ากันขนาดด้วยค่ะนี่อันนี้ก็เป็นอีกเอ่ออาหารเมนูอีกอย่างหนึ่งของคนอีสานจ้า